สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อกับช่อง boopaya นะครับ สามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่างนะครับ การสรุปของคนคุยนะครับ หรือคนโสดแต่ไร้สถานะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่มีคู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับ สามารถตรวจสอบกันได้อีกครั้งหนึ่งท้ายคลิปนะครับ ทีนี้เราก็จะมา สรุปภาพรวมของคนโสดกันบ้างนะครับสำหรับชาวมังกรลัคนามังกรว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับคนโสด ขอไพ่3ใบให้กับคนโสดด้วยนะครับ King of Swords Queen of Wands แล้วก็เด็กถือไม้โอเคครับ คือไพ่ไม่ได้ตอบโดยตรงนะว่าคุณจะสามารถที่จะมีคน เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์แบบ 100% แต่ก็ยังสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสไหมก็พอมีโอกาสที่จะมีการพัฒนากับการที่จะได้คนคุยเกิดขึ้น ก็มีโอกาสจะเป็นคนธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟนะครับที่เข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ ก็พอมีโอกาสที่คุณจะได้คุยหรือได้ต่อยอดการพัฒนาจากคนรู้จักกลายเป็นคนคุยกันนะครับ ก็โอเคมีโอกาสที่จะได้มีคนมาติดต่อสื่อสารกับคุณเช่นกันนะครับ อาจจะมีคนมาชอบมาคนมา ติดพันกับตัวคุณได้ หรือพูดง่ายก็สามารถที่จะมีโอกาสมีคนที่เป็นธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ อาจจะเป็นคนอายุมากกว่า แล้วก็เป็นคนในเครื่องแบบก็จะเป็นไปได้เช่นกัน หรือมีโอกาสเป็นคนเป็นม่ายด้วย ที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณสำหรับคนมังกรนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นทับกับลัคนาของตัวคุณเอง เป็นโกมุตเกณฑ์แปลว่าเกณฑ์ดึงดูด เกณฑ์เนื้อหอม ที่จะมีคนเข้าหาตัวคุณเอง และมีโอกาสที่จะเป็นราชินีถือไม้นะครับ ก็คงเป็นราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีโอกาสเป็น Page of Wands เกิดขึ้นก็คือคนที่อายุมากกว่าตัวคุณ และก็คนที่อายุน้อยกว่าตัวคุณไปเลยสำหรับคนธาตุไฟมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ และก็สามารถที่จะพัฒนาจากคนรู้จักเป็นคนคุย แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันนะครับ แต่ต้องค่อยๆคุยกันสักนิดหนึ่งเนาะเพราะว่า King of Swords เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าการเริ่มคุยก็อาจจะมีปัญหาติดๆขัดๆกันบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมี Queen of Wands ก็แปลว่าคุยกับคนดูดีมีเสน่ห์นะ แต่เขาก็ดูค่อนข้างหยิ่งๆกับตัวคุณหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน Page of Wands ก็เป็นคนค่อนข้างงุ้งงิ้งงองแง อาจจะมีลักษณะของหลายบุคลิกที่เข้ามาติดต่อกับตัวคุณได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันสักนิดหนึ่ง อย่างน้อยคุณก็มีโอกาสที่จะมีคนคุย เป็นคนธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของคนคุยแต่ยังไร้สถานะจะมีโอกาสได้คอมมิตหรือมีโอกาสที่จะลงตัวกันได้มากขึ้นหรือเปล่าขอไพ่สามใบให้กับชาวมังกรลัคนามังกรด้วยนะครับ สามดาบแล้วก็ไพ่สี่ไม้ แล้วก็ไพ่Queen of Swords เกิดขึ้นนะครับโอ้สำหรับคนคุยนะครับ สำหรับชาวมังกรอาจจะต้อง ระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่ามีไพ่สามดาบเกิดขึ้นมายังไงคุณก็ต้องระมัดระวังแหละเพราะคนที่คุณคุยอยู่อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีอีกบุคคลหนึ่งแปลว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราเพียงคนเดียวก็จะคุยกับอีกบุคคลหนึ่งด้วยเช่นกันหรือไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่คุยกับคนอื่นด้วยแล้วก็คุยกับเขาด้วยเช่นกันความรักความสัมพันธ์มันดูไม่ต่อเนื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะดูแบบยังไม่ค่อยมีสถานะกับความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเกิดขึ้นแต่ก็ยังพอมีโอกาสที่จะมีความหวังอยู่บ้างเพราะว่ามีไพ่สี่ไม้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องรีบนะเพราะ Queen of Swords เกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าบางทีเราอาจจะแบบเรียกร้องกับสถานะหรือคอมมิตนะดังนั้นเนี่ยคุณเรียกร้องไปคุณก็ยังไม่ได้หรอกเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Queen of Swords แล้วก็ไพ่สามดาบแบบเนี้ยมันแปลว่าคุณอาจจะยังต้องโสดต่อไปอยู่พอสมควรเพราะว่าไพ่สี่ไม้เนี่ยถึงแม้เขาจะถูกเหมือนกับเขาอาจจะเป็นคนที่ดีเติมเต็มกับความรู้สึกเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับดูดีมีเสน่ห์แล้วก็มีฐานะความรักความมั่นคงที่เหมือนกับจะดีกับตัวเราหรือสามารถที่จะสร้างอนาคตฝากอนาคตไว้กับตัวเขาได้เราอาจจะรู้สึกแล้วเราคุยแล้วเราแบบประทับใจเขาหรือว่าเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับเราหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เราจะฝากอนาคตไว้กับตัวเขาได้เราอาจจะรู้สึกแบบนี้นะครับกับคนคุยคนนี้แต่สถานะความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะยังเลิกไม่ขาดกับ บุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะครับเพราะว่า Queen of Swords เนี่ยมันบ่งบอกเลยว่าเป็นแม่ไม้แปลว่ายังไงก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสกับความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวเพราะมันมีไพ่สามดาบมาการันตีอีกหนึ่งใบยังไงก็ยังต้องรอคอยไปดูอีกสักพักหนึ่งนะครับอาจจะยังไม่ใช่คอมมิตในช่วงเดือนนี้อาจจะยังต้องไปดูเดือนมีนาก็อาจจะเป็นไปได้เราต้องดูสถานะอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับคนคุยจะมีความชัดเจนอีกหรือเปล่าเราต้องรอดูในช่วงเดือนมีนานะครับเพราะว่าค่อนข้างอาจจะลำบากหน่อยในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องรอโอกาสไปอีกสักพักหนึ่งหรือต้องคุยกันไปอีกสักพักหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเรียกร้องนะเรียกร้องไปอาจจะมีปัญหาแล้วก็อาจจะต้องเลิกกันได้เพราะว่าไพ่สามดาบเนี่ยมันแปลว่าไม่ใช่แปลว่าความผิดหวังอย่างเดียวมันแปลว่าอาจจะต้องเลิกกันก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเราใช้ อารมณ์กับการคิดหรือการตัดสินใจนะครับแล้วไพ่เดทมันก็อยู่ข้างๆเนี่ยมันแปลว่า จบเลิกลากันเป็นไปได้ดังนั้นก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูสำหรับชาวมังกรที่จะมี คนที่มีคู่แล้วนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรในเดือนกุมภาพันธ์ Temperance Lover นะครับ แล้วก็ไพ่6เหรียญโอเคครับ คุณมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวเกิดขึ้นได้นะสำหรับคนที่เป็น คนมังกรนะครับ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยไพ่ The Lover มา จริงๆไพ่ Lover เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างเสีย แต่ก็มีข้อดีได้พอสมควรนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีไพ่เสียมากวน แปลว่ามีโอกาสที่จะมีการลงตัวกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้น อาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามีไพ่ The Temperance เกิดขึ้น Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ไพ่ของการที่คุณสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการกลับมาของคู่ครองคนรักก็อาจจะเป็นไปได้ มีพลังงานค่อนข้างรุนแรง เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่บ่งบอกมาเลยว่ามีไพ่ Temperance ถึง2ใบ แปลว่าคุณสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้ เปลี่ยนแปลงความคิดของเขาได้ ให้เขากลับมาเติมเต็มกับความรู้สึกให้กับตัวเราได้อีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสที่จะค่อยๆลงตัวมากขึ้นนะครับ เพราะว่า Temperance คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ไพ่ของการที่กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือให้ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้น เขาอาจจะมามีลักษณะของความผูกพันกับตัวคุณมากขึ้น หรือสามารถที่จะมา หักเหมาหาตัวคุณมากขึ้น และมีโอกาสที่เขาจะมาให้โอกาสกับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่6เหรียญ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาจบเลิกลากันไป มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้น แต่ไม่ได้ การันตีแบบ 100% นะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็สามารถที่จะมีแนวโน้ม หรือทิศทางที่เขาจะมา เขาเรียกว่าผูกสัมพันธไมตรีกับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่ง หรือสามารถกลับมาหาตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไปได้ หรือสามารถที่จะคุยกันปรับความเข้าใจกัน แล้วก็สามารถที่จะมีสิ่งที่ดีกับความรักความสัมพันธ์ สามารถที่จะไปต่อได้ หรือสามารถที่จะคอมมิตต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ห่างหายกันไปประมาณนี้นะครับ แต่เป็นคู่ที่ชัดเจนแล้วประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ